4กอง3คัน ตำรวจไล่ผม4รอบแล้วเนี่ยถือว่า ในมันนะครับ ต้องไต่นะ ลากยาวไม่ได้ แต่ยางแตกไม่ได้หรอก ฮะ เออเหรอ ฮะ อ๋อตามมาอยู่ไอ้เหี้ย ควรเรียกว่าเจอมาเด็กไอ้เหี้ยอย่างซวยเลย แล้วมาเจอแม่งเนี่ย ฝ่ายพลาดเลย ตามอยู่นะคันหนึ่ง โหยไม่ถึงวะ โอ้โหยะแท็กแม่งอย่างบ้า ตอนนี้คืออุ้ยดักคันนึงไอสัตว์ ยังไม่จบ ชน พลาด ตามอยู่ไกลๆ2คัน โอ้โหไม่เป๊ะเฮีย ชิบหายเลยเกือบพลาดแล้วกู มุมเดิมเลย เทคเดิมเลยไอ้เหี้ย โอ้มาตามอยู่นี่ว่ะเฮ้ยเหี้ยละ มาไงอะ ดักหน้ากูหมดเลยนี่ว่ะไอ้เหี้ย สายดอม ตามมาอยู่1คัน2คันไปหลุมเดิม มาไอ้เหี้ย ดักเปล่าดักคันนึง ไม่ถึงปะ ถึงอยู่ ลงสวยหลุดไอ้เหี้ยตามมาคันนึงยังไม่หลุดไอ้ตัด มันเอาสุดปะเนี่ย ได้บูท โอเครอดแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย เนี่ยถ้ามันไล่อย่างเงี้ยมันไว้บอสอ่ะ